สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็หลังจากที่หายไปสักพักนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมารีวิว มีดให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ จะเป็นการตอบคำถามท่านผู้ชมไปด้วยนะครับผม คือท่านผู้ชมนะครับผมอยากให้ ทำมีด หุ่นนี้หรือว่าทรงนี้ให้นะครับผม ตอนนี้ทำแล้วนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะฮะ แต่วันนี้คงจะไม่ได้ฟันทดลองให้ดูนะครับผม เพราะว่าติดภารกิจไป ติดภารกิจอีกหลายอย่างนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ไป ทดลองฟันให้ดูนะครับผม ก็จะเอามารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผม เป็นต้นแบบนะครับผม ก็มีท่านผู้ชมหลายท่านสั่งเข้ามานะครับผม แล้วก็อีกหลายท่านที่ สอบถามนะครับว่ารับทำหรือยังนะครับผมทรงนี้นะผมทำแล้วนะครับผม สามารถสั่งสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับผมแล้วให้เพื่อนๆเข้าไปถ้าท่านใดสนใจเข้าไปสอบถามดูได้นะครับผม จะมีทรงนี้นะผม ตอนนี้นะผมจะว่างจะมีมีดที่พร้อมส่ง หรือว่ามีดที่ว่างยังไม่มีคนจองนะผม จะมีอยู่สองเล่มนะครับผม จะมีนะผม มีด ตัวนี้นะผม เล่มนี้นะผมหนึ่งเล่มนะครับผม ตัวนี้นะผม ราคาห้าร้อยบาทนะครับผมไม่รวมส่งนะครับผม เล่มนี้นะผมห้าร้อยบาท ไม่รวมค่าส่งนะผม แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะครับผม เล่มนี้นะครับผม นี่นะครับผม ที่ หลายท่านสงสัยว่านี่คือรูอะไรนะผม รูเจาะเองหรือว่ารูอยู่กับเหล็กนะครับผม คือจะตอบคำถามเลยนะครับผมก็คือว่ารูนี้นะครับผมเป็นรูของเหล็กแหนบนะครับผมที่เขาใช้ล็อก ติดกันกับแหนบตัวอื่นนะครับผมนี่นะเขาเรียกอะไรผมก็ไม่ไม่รู้นะครับผม แต่เป็นรูที่เกิดจากเหล็กแหนบนะครับผม นี่ครับเป็นเหล็กแหนบที่ใช้งานแล้วนะครับผมเอามาตีนะครับผม เล่มนี้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมส่งนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมไม่มีผลผลอะไรไหมกับการใช้งานนะครับผมที่รูตัวนี้นะครับผม ผมก็บอกเลยนะครับผมไม่มีนะครับผมไม่มีปัญหานะครับผม ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับผมเพียงแต่ว่าเขาจะมีรูครับผม นี่ครับจำง่ายดีนะครับผมท่านใดที่ใช้นะครับผม <coughs> ผมเอาไปลองฟันแล้วนะครับผมใช้งานได้ดีมากครับเล่มนี้ น้ำหนักเบาเบาๆนะครับไม่หนักครับผมกระทัดรัดกำลังเหมาะเลยนะครับผม สำหรับพกเดินเข้าป่านะครับผม เล่มนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล้องหลังนะครับผม นี่นะครับผม จะมีอยู่สองเล่มนะครับผมที่ตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับผม นี่ครับผม เล่มนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่หนาไม่บางนะผม นี่นะครับความหนา นี่นะ ความคมไม่ต้องห่วงนะผมถ้า ท่านใดที่ ซื้อมีดไปแล้วนะครับผมถ้าความคมถ้า ยังไม่พอใจนะผมสามารถรับคมเพิ่มเติมได้เลยนะผม นะผมแต่ว่าถามว่าใช้งานได้เลยไหมได้เลยนะผม เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องความคมนะครับผมมันอยู่ กับ การรับคมนะครับผมเราจะให้มันคมขนาดไหนนะผมรับได้เลยนะครับตามต้องการนะครับผม ฟันไม้ก็ได้เลยนะครับผม ถ้าเป็นไม้ไผ่นะครับผม แนะนำนะครับผมให้ให้อย่าไปฟันตรงตามันนะครับผม อาจจะเกิดปัญหานะครับผม แต่ว่าก็ฟันได้นะครับผมถ้าฟันฟันถูกวิธีนะผม เดี๋ยวผมคราวหน้าผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ว่าฟันยังไงนะครับผม พวกที่เหลือนี่นะครับผมเล่มที่เหลือนี่คือ มีลูกค้าติดมัดจำไปแล้วนะครับผมคือสั่งจองมาแล้วนะครับผม ก็ถึงกำหนดส่งวันนี้นะผม วันนี้นะครับก่อนเที่ยงเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ หรือเปล่าน่าจะเป็นวันเสาร์ใช่ ปิดครึ่งวันนะครับผมวันนี้ปิดครึ่งวันต้องส่งให้ทัน ลูกค้ารออยู่แล้วนะครับผมก็พร้อมส่งแล้วนะครับผม ด้ามนะครับผมเราอาจจะขัดไม่ดีนะผมคือ ที่ขัดทรงหยาบๆนี่คือเพื่ออะไรนะครับผม เวลามันโดนน้ำนะผมมันจะลื่นนะครับผม แล้วผมก็จะลงแลกไว้แค่รอบเดียวนะครับผม ทั้งด้ามทั้งมีดนะครับผมจะลงไว้แค่รอบเดียว ถ้าลงไว้หลายรอบมันจะลื่นเกินไปนะครับผมด้ามนะครับผมตัวด้ามนะครับ อาจจะไม่ถูกใจ แต่ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับผมถ้าอยากให้มันสวย หรืออยากให้มัน ลงหนากว่านี้ก็เอาไปเพิ่มเติมได้นะครับผมแต่ที่ผมลงไว้คือรอบเดียวนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะ รอบเดียวเพื่อกันน้ำเฉยๆนะครับผมกันน้ำซึมเข้าไปเฉยๆ แต่ถามว่า มันลื่นไหมก็จะไม่ลื่นมากนะครับผมเพราะว่า เราเคลือบไว้แค่ชั้นเดียวนะครับผม แล้วเราขัดไม่ให้มันละเอียดมาก สังเกตดูนะครับผม สังเกตดูด้ามแต่ละด้ามจะไม่ให้ละเอียดจนเกินไปนะครับผม นี่นะฮะเห็นไหมฮะ จะเป็นรอยนะครับผม เพื่ออะไรครับผมเพื่อไม่ให้มันลื่นจนเกินไปนะครับผม เห็นไหมฮะ ด้ามนะครับผมผมจะทำ ใหญ่ไว้นะครับผมเพื่ออะไรครับผมเพื่อบางท่านนะครับผมชอบด้ามใหญ่บางท่านชอบด้ามเล็กถ้าด้ามเล็กชอบด้ามเล็กก็เอาไปตกแต่งได้นะครับผม นะฮะเอาไปเหลาออกได้ถ้าผมทำด้ามเล็กไปนะครับผม บางท่านไม่ชอบนะครับผมบางท่านบอกว่า มันด้ามเล็กไปมันจับไม่ถนัดมือเจ็บมือครับผม ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้นะครับผม ด้ามที่ ค่อนข้างจะบางท่านอาจถ้าคนมือเล็กอาจจะบอกว่ามันใหญ่ไปแต่ถ้าคนมือใหญ่ก็พอดีครับผมสำหรับตัวผมมันพอดีนะครับผม ไม่รู้ว่ามือใหญ่หรือมือเล็กนะครับผม เนี่ยถ้าเป็นผมนะครับผมมันจะจับพอดีอย่างนี้ครับผม เนี่ย พอดี คือผมเอามาตรฐานคือเอามือตัวเองครับผมเป็นตัวกำหนดนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าท่านใดมือเล็กมือใหญ่เนาะ ก็ถ้าเราเอาไปครับถ้าว่ามันมันหลวมเกินไป ไม่ใช่ถ้ามันใหญ่เกินไปเราก็เหลา นะฮะสามารถเอาไปแต่งได้นะครับผม บางท่านบอกว่าทำไม เล่มเล็กเอเล่มสี่ร้อยห้าสิบกับเล่มห้าร้อยเนี่ยมันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับผม มันมีความแตกต่างนะครับผม นี่ฮะ ความเล็กครับผม ความเล็กความใหญ่ต่างกันนะครับผมน้ำหนักก็ต่างกันเพราะว่าเราเล่ม เล่มใหญ่นี้เราก็ใช้เหล็กเยอะกว่าเล่มเล็กนะครับผม ก็ทำให้ราคามันสูงกว่านะครับ แต่ตอนนี้เหลืออยู่สองเล่มนะครับที่ยังไม่ติดจองนะครับผมยังที่ไม่มีเจ้าของครับสองเล่มนี้นะ เล่มนี้ห้าร้อยบาทนะครับผม เล่มนี้จะเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าส่งนะครับผม สนใจสามารถทักเข้ามาได้นะครับ นี่ครับผม เราจะมีฝัก ฝักเป็นท่อ พี วี ซี นะครับผม แถมให้นะครับผม จะเป็นอย่างนี้นะผม เนี่ย จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ถอดออกมาก็ครับ นี่นะผม นี่ เล่มเล็กนะผมกระทัดรัดนะครับผมเล่มนี้ก็มีเจ้าของ พร้อมส่งวันนี้นะผม เราจะแถม ปลอกท่อ พี วี ซี ให้นะครับผมบางท่านนะครับผม ถามว่าพี่ครับ พี่ครับช่างครับ เหล็กมีด พวกเนี้ย สนิมจะกินไหมครับพี่หลายท่านถามเข้ามานะครับผม ผมบอกเลยนะครับกินแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเหล็กแหนบนะครับผม เหล็กพวกนี้ที่ผมเอามาทำมันเป็นเหล็กแหนบครับผมกินนะครับผมสนิมกินมันอยู่มันขึ้นอยู่กับการรักษาของเรานะครับผม ถ้าเราใช้ เสร็จนะครับผม ทำการใช้เสร็จทำการขัดแล้วก็ชุบน้ำมันเช็ดน้ำมันไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ไว้ครับเคลือบน้ำมันหรือว่าใช้น้ำมันจักรใช้น้ำมันอะไรก็ได้ครับผมเช็ดน้ำมันมะพร้าวอะไรประมาณนี้มาเช็ด เช็ดแล้วก็ ผ้าเช็ดผ้าแห้งเช็ดน้ำมันเสร็จแล้วผ้าแห้งเช็ดอีกรอบแล้วก็เก็บเข้าไปในฝักหรือถ้าเราไปรับคมนะครับผมรับคมคือรับน้ำนะครับผมคือเอาน้ำใส่ด้วยนะ ถ้าจะทำไม่ให้มันขึ้นสนิมนะครับผมก็คือว่าเราจะต้อง ใช้ผ้าถูนะครับผมผ้าถูถูจนกว่า จนกว่าตัวมีดจะไม่มีความชื้นนะครับผมสนิมเขาถึงจะไม่ขึ้นนะครับผม วิธีการทำให้มีดไม่ไม่ขึ้นสนิมนะครับผมก่อนจะเก็บนะเวลาเรารับคมนะฮะถ้ารับแห้งก็ไม่ขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเรารับน้ำคือรับเปียกเนี่ย รับเสร็จ ไม่งั้นเราก็ไป ลนไฟสักนิดนึงครับผมเพื่อไล่ความชื้นออกจากตัวเหล็กนะครับผมจะทำให้สนิมไม่ค่อยขึ้นนะครับผม นะ ดูคมครับความ ตัวนี้มีเจ้าของนะครับ สองเล่มนี้ไม่มีเจ้าของครับผม เราจะมีฝักแถมไปด้วย สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอา มีด ทรงนี้นะผมมีดทรงคัตติ้งนะผมเนาะ จะเอาไปรีวิวฟัน ไม้ให้ดูนะผม ว่าการใช้งานมีดทรงนี้ กับมีด ทรงนี้มันจะใช้งาน ได้เหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าใช้งานได้ดีเหมือนกันหรือเปล่านะผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูโอกาสหน้านะผม เนี่ย จะไปรีวิวให้ดูนะครับผม จะเอามีดทรงนี้นะไปรีวิวให้ดูนะครับผมการฟันไม้นะครับผมว่า จะใช้ดีไหมนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทาง ช่องวิถีไทยเลยนะครับผมได้ลงไปนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับผม ท่านที่สั่งท่านที่สั่งสินค้าไปซื้อไปแล้วนะครับผมใช้ดีไม่ดีก็สามารถคอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผม จะดีหรือไม่ดีก็ คอมเมนต์ได้นะครับผมนะเพื่อเป็นการปรับปรุงแก้ไขนะครับผม ทางเราจะได้รู้ว่าเอ้ยเราจะต้องปรับปรุงตรงไหนแก้ไขตรงไหนนะครับผมคือคอมเมนต์มาเพื่อ การปรับปรุงครับผมสามารถติชมได้นะครับผม ไม่ว่ากันนะครับผมเนาะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมนะครับผมเพื่อเป็นที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่องวิถีไทยเลยนะครับผมได้ มีโอกาสได้รับใช้นะครับแล้วก็ ถ้ามีถ้ามีข้อข้องใจอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ